หลานยาย ไอที สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมหัวเว่ยนะครับ Huawei Y Max นะครับ ตัวนี้แกะฝาหลังไว้รอแล้วนะครับ โอเค ติดล็อก Gmail นะครับ โอเค อันนี้ลองเข้าดูแล้วล่ะว่า นี่ต่อเน็ตเรียบร้อยเนาะ โอเค เนี่ยครับ เนี่ย ครับผมลูกค้าจำรหัสผ่านหน้าจอไม่ได้แล้วก็ จำ Gmail ไม่ได้นะครับสั่งล้างเครื่องโดยการวิบมือนะครับเข้าโหมด Recovery แล้วมาติดหน้านี้นะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวทางร้านจะ ทำการแก้ไขนะครับโอเคทีนี้ปิดเครื่องให้ดับสนิทไปครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ปลดล็อกออนไลน์รุ่นนี้นะครับ สามารถทำตามตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคปิดเครื่องดับสนิทแล้วนะครับทีนี้ก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้มันจะเสียบยากนะครับมันจะเสียบยากเวลาเราจิ้มเราต้องเสียบใช่ไหมครับ มันจะเสียบยากนิดนึงเพราะฉะนั้น ผมจะเสียบอีกฟากหนึ่ง ผมจะถอดอีกฟากหนึ่งออกจากคอมก่อนนะครับ แล้วก็ เสียบตัวนี้นะครับเสียบตัวนี้ใส่ไว้ข้างล่างก่อนนะครับ ปึ๊บ เสียบไว้แล้วเนาะ ตัวนี้ถอดออกเนาะโอเคตรงนี้นะครับ ผมจะรอเสียบนะครับจะรอเสียบหลังจากที่จิ้ม test point นะครับ จิ้ม test point จิ้มตรงนี้นะครับผม จิ้มค้างไว้ จิ้มค้างไว้นะครับแล้วก็ผมกดสั่งรันโปรแกรมนะครับ ให้ดูนะครับจิ้มค้างไว้นะครับ โอเคแล้วก็อีกฟากนี้นะครับไปเสียบที่คอมได้เลย ปึ๊บ โอเค แล้วโปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ปึ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่ง โอเค FRP โอเคนะครับ FRP โอเคเนี่ยแปลว่า เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วแล้วก็ถอดสายตรงนี้ออกได้เลยปึ๊บนะครับ ต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าไปครับผม แล้วก็ เปิดเครื่องครับ โอเคครับผม โอเค รอครับรอ ร้านหลานยาย ไอทีนะครับ ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็เลือกภาษาที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมภาษาไทยนะ โอเค อ้าว กดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับ หน้าจอมันใหญ่นะครับ กด <laughs> ปึ๊บ ไทย กดเริ่มครับ ถัดไปกดข้าม นะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยครับผม กดข้าม ปึ๊บ กดเพิ่มเติม เพิ่มเติม กดยอมรับ ครับ กดข้าม ไม่ขอบคุณ ไม่ขอบคุณมาก ภายหลัง ครับ อัปเดตด้วยตัวเอง ครับผม เสร็จสิ้น ตกลง ครับผม เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ ปลดล็อก Gmail หรือปลดล็อก FRP นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สำหรับท่านไหนสนใจ ปลดล็อกนะครับ ถ้าไม่อยากปวดมือให้ปวดหัวนะครับ ส่งมาให้ผมเลย เดี๋ยวผมทำการปลดล็อกให้แป๊บเดียวนะครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ